โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์แต่ละทุกท่านนะครับวันนี้ที่ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Black Web จากเซิร์ฟเวอร์การีน่าเหมือนเดิมแต่ว่าสำหรับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูในส่วนของการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเนี่ยปัจจุบันก็คือการชิงแชมป์นะครับที่หนึ่งและกันนะครับเนาะปัจจุบันเนี่ยเป็นรอบแปดทีมสุดท้ายของเกาหลีนะครับของเซิร์ฟเกาหลีเลยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาใช้ทีมอะไรใช้ meta อะไรในการเล่นในปัจจุบันบ้างนะครับเนาะก่อนที่เราจะไปดูและกันเผื่อใครหาในส่วนตัวของร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund ผมขอแนะนำ Maru Shop เลยเพราะร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาแล้วกว่าสามปีแล้วก็ร้านเขารับเติมทั้ง Black Web Free Fire อาร์ โอ วี และรวมไปถึง Roblox ด้วยนะครับแล้วก็ One Punch Man World ด้วยเผื่อใครอยากเติมผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วนะครับเนาะแล้วก็เผื่อใครหาในส่วนตัวของกลุ่ม Black Web มานี่คือกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นไปเองชื่อว่า Black Web ซื้อขายแลกเปลี่ยน by AraFamily สำหรับใครที่อยากเข้ามาจอยเนี่ยผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเหมือนกันนะครับโอเคมา อ่ะเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูก่อนแล้วกันอันนี้เนี่ยประมาณสามวันก่อนนะครับเป็นการชิงแชมป์เลยซึ่งจะมีทั้งเซิร์ฟญี่ปุ่นแล้วก็เซิร์ฟเกาหลีนะอ่าในปัจจุบันเนี่ยนะครับเป็นการแข่งขันกันรอบแปดทีมนะครับเพื่อคัดคนที่เก่งที่สุดและกันในปัจจุบันแล้วก็เนี่ยมันมีตารางของรางวัลด้วยนะครับ ตารางของรางวัลเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะ อ่าอันนี้อ่าอันนี้เป็นการแข่งขันรอบแปดทีมนะสังเกตว่าชนะชนะชนะไปเจอกันเรื่อยๆประมาณนี้แล้วก็เราจะได้รู้แล้วแหละว่าทีมไหนคือทีมที่เต็งหนึ่งที่สุดแล้วกันอันนี้เป็นทีมแรกที่เจอนะครับทีมแรกเนี่ยเป็นตัวของวันช็อตนะครับอ่าเจเมโลนานะครับฟาน่าเทพสามตาแล้วก็ ชาร์ลอตซีซั่นหกนะครับแล้วก็อีกทีมเนี่ยเป็นตัวของวิลเลียมนะครับอ่าเจเมโลนานะครับชาร์ลอตซีซั่นหกแล้วก็ตัวของจูเลียส อ่าซึ่งทีมนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราต้องข้ามไปให้ดูคนชนะเลยเพราะว่าแม่งแข่งกันเป็นชั่วโมงนะครับนะทีมนี้ใครชนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะ อ่าสังเกตตอนนี้เนี่ยฟาน่าเทพสามตาล่วงไปแล้วนะทีมนี้นะครับอ่าทีมนี้คือล่วงไปแล้วนะครับแต่ว่ามันเป็นการเล่นโอ้โหไอ้เหี้ยเจเมโลน่าตึงไปปะวะ เฮ้ยขอดูหน่อยทีเดียวล่วงเลยเหรอ ปั๊บเข้ามาบับโอ้โห skill ภาษาโอ้โห กูเหลือเชื่อจูเลียสเลือดเต็มวันทอสใช้ skill ประสาน skill ประสานนะ damage เท่าไหร่เองวะ แม่งตายเลย เชี่ย และคือแรงจัด
부활했어. 율리 부활했어.
Holy shit สายแท้งปลอมครับบอกเลยเจ๊เมโลน่าของต้องมีนะ
뒤, 뒤에가 있는 캐릭터.
เอาเรื่องว่ะ ตึงจัดเลยนะครับอ่าอันนี้คืออ่ะเดี๋ยวเราให้ดูนะทีมไหนเป็นทีมชนะอ่าทีมนี้นะครับทีมก็คือเป็นฟาน่าสามตาตายตั้งแต่ต้นเกมเหมือนไม่ได้มีเอามาทำอะไรเลยนะเป็นฟาน่าเทพสามตาใช่ไหมครับแล้วก็เป็นตัวของวันช็อตอ่าตัวของชาร์ลอตซีซั่นหกแล้วก็ตัวของเจเมเลโอนาอ่าทีมที่เราดูเป็นทีมชนะนะครับเนาะอ่าทีมต่อไปครับเจออะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูนะ ทีมนี้นะครับเป็นตัวของอ่าเมื่อกี้ก็คือฟาน่าเทพสามตาเหมือนเดิมนะใช่ไหมนะครับอันนี้ไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นแข่งกับคนเดิมแต่ว่าเปลี่ยนการเซตทีมการเซตอะไรหรือเปล่านะสังเกตว่าก็เจอกับวันทอสใช่ไหมนะครับอ่าเจเมโดน่านะครับฟาน่าเทพสามตาแล้วก็ตัวของชาร์ลอตเหมือนเดิมอีกทีมเนี่ยก็เป็นทีมเดิมเลยแต่สลับตำแหน่งอ่าก็คือเป็นวิลเลียมจูเลียสใช่ไหมชาร์ลอตแล้วก็เจเมโดน่าอ่าเป็นทีมเมื่อกี้เลยนะครับแต่แค่สลับตำแหน่งกันใช่ไหม เพราะว่าการสลับตำแหน่งเนี่ยมันก็เป็นการสลับตัวของ skill ประสานด้วยนั่นเองนะครับอ่าคราวนี้ใครชนะเดี๋ยวเรามาดูนะครับ
능력이라고 생각해가지고 저 불이 두 개.
หูคือเจ๊แบบเฮียมึงดูเจ๊อะเจ๊ตึงจัดเลยครับคือเจ๊แบบอะไรวะเนี่ยนะครับ เจ๊แม่งเกาะเกาะบานอะ
오
อ่ามานาเต็มแปด ultimate skill เลยหรือเปล่านะครับ
지금 실버님 같은 경우는 턴 돌아오면 십오 초밖에
บัมอไป
<laughs>
샤롯이
โอ้โหเกือบตาย
오, 위험해요. 어, 아, 여기서 바로 죽었다.
โอ้โห ตีไฟเผาครับ
하상 때문에 본인 턴이 돌아오면은 이거
โอ้โห
배리어가
โคตรแรงครับคือแบบ
이 대 일
ตึงเปี้ย
샤롯. 야 이거 아 이거
อ่าอันนี้
와.
อันนี้เนี่ยนะครับเป็นทีมนี้ชนะนะคิดว่านะครับน่าจะกดยอมแพ้คือทีมนี้ชนะอ่าเพราะว่าทีมเนี้ยคือผัดกันแพ้ผัดกันชนะนะครับประมาณนี้นะ แล้วก็เจอทีมอะไรอีก
집 안 들어가요.
อันนี้นะครับเปลี่ยนทีมนะก็คือมีตัวละครวันทอสอ่าตัวของเจเมโลนาอันนี้เป็นเฟอร์โกเลียนร่างธรรมดานะขอย้ำเป็นเฟอร์โกเลียนร่างธรรมดานะไม่ใช่ร่างตัวของชุดอ่าพละนะครับแล้วก็ตัวชาร์ลอตซีซั่นหกทีมนี้เป็นตัวของจูเลียสอ่าอ่าชาร์ลอตซีซั่นหกนะครับเจเมโลนาแล้วก็วิลเลียมเหมือนเดิมนะทีมเดิมนะครับคราวนี้ใครชนะ
십 초 동안 파입니다. 네, 파이가
อ่าก็คือเป็นทีมนี้ชนะก็คือวันทอสเจเมโลนานะครับตัวของอ่าเฟอร์โกเลียนแล้วก็ตัวของชาร์ลอตซีซั่นหกโอ้โหเนี่ย meta เนี้ยมาว่ะนะครับแต่ว่า tier ปัจจุบันตัวเนี้ยติด rank B แต่ว่าเขาให้ tier เฟอร์โกเลียนร่างชุดพละเนี่ย tier S บวกเลยนะแต่ผมมองว่าเออในการแข่งขันแม่งใช้ตัวธรรมดาตีเฉยเลยนะครับ
편하게 작대기 많이.
อ่าทีมนี้นะครับเรามาดูอีกทีมหน่อยอันนี้อ่าทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นตัวของโนเอลใช่ไหมครับโนเอลชุดว่ายน้ำอ่ายูโน่รุ่งอรุณนะครับ อ่าตัวของอ่าเจราชินีแม่มดแล้วก็แบล็กแอสตานะครับทีมที่เราดูอยู่เป็นตัวของแบล็กแอสตาราชินีแม่มดนะครับตัวของอ่าชามี่ร่างฮาโลวีนนะครับแล้วก็ตัวของไอ ยูโน่ร่างรุ่งอรุณนะครับซึ่งทีมเนี้ยผมดูแล้วก็คือทีมนี้ชนะ โนเอลเนี่ยตายเพราะว่าอะไรปัจจุบันทำไมเขาถึงไม่เล่นโนเอลเพราะว่าแบล็กแอสตามันปั่นทีเดียวมันโล่แตกนะครับเขาเลยใช้ตัวของชามี่ในการเล่นซะส่วนใหญ่เพราะว่าชามี่เนี่ย มันเป็นตัวละครที่มีอมตะอย่างน้อยได้ยืนนะครับ เนี่ยเห็นไหมทีมนี้ชนะครับนี่ แบ็กแอสตาก็คือแพ้ไปนะทีมนี้ชนะนะครับก็คือทีมชามี่ชนะไป นะครับประมาณนี้แล้วก็อันนี้ อ่ะเจอเหมือนเดิมนะครับก็คือทีมนี้ทีมเดิมเลยก็คือ Black Asta ราชินีแม่มดชามี่ฮาโลวีนแล้วก็ยูโน่รุ่งอรุณสีทองเจอกับ Black Asta อ่าเจเมโลนานะครับชาลอตซีซั่นหกแล้วก็จูเลียตแม่งเต็งหนึ่ง สามตัวตัว limited สามตัวเลยนะเออนะครับแล้วก็ชาลอตทีมนี้ใครชนะเดี๋ยวมาดูนะ อ่าเป็นทีม Black Asta นะชนะนะครับเฮ้ยไม่ธรรมดานะทีม Black Asta ชนะครับอ่าทีมนี้ก็ยังเต็งหนึ่งอยู่เหมือนเดิมนะทำเป็นเล่นไปนะครับ
자, 이렇게
อ่า แล้วก็ อ่าเรามาดูต่ออ่าทีมนี้นะครับทีมนี้แหวกแนวหน่อยเจเมโลนาใช่ไหมตัวของริวตัวของชาลอตซีซั่นหกแล้วก็ลิสอ่าเจอกับอะไรเจอกับตัวของวันทอสเจเมโลนาอ่าเฟอร์โกเลียนแล้วก็ชาลอตซีซั่นหกทีมนี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น
이트로
อ่าทำไมมันไม่ให้เราดูวะ
얼만큼 딜이 들어
เหมือนจะเป็นทีมนี้ชนะนะเหมือนจะเป็นทีมที่เราดูอยู่ชนะก็คือไอตัวริวกับเนี่ยแหละ เหมือนอยู่ๆมัน skill ultimate ปุ๊บแล้วมันตัดไปเลยอะ skill ว่าโอ้โหเฮียตายโอ้โหเฮียโกงจ้ะ ว่าแต่เฮลเดี๋ยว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  เชี่ยเลยเนี่ย เฮ้ย skill บอสเดี๋ยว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 ดูก่อน แปลกๆว่ะเดี๋ยวทำไมไอ้เฮียนี่ skill ทีเดียวตายทั้งทีมเลยวะ เฮียลิสตัวตึงว่ะ
어, 그쵸, 그쵸.
ลิส skill ทีเดียวตายยกตี้เลยครับ มาปุ๊บเนี่ยมันใช้ buff ยุยุใส่กันเลยบูบับบูบับนะครับ อ่าเริ่มต้นที่
어,
อันนี้ขอดูหน่อยว่ามันใช้อะไรใส่กันบ้าง อ่า อ่า buff ครับแล้วก็โจมตีทั้งทีมอ่าเป็นการ skill ประสานใส่ก่อน แล้วก็ชาลอตนะครับ buff อะไรเอ่ย อ่า buff skill สองบวกพลังเวทนะ
로얄 계단
ชาลอตอีกฝ่ายก็ buff พลังเวทเหมือนกัน
최고의 너프
แล้วก็ถึงตาริวริวน่าจะ ultimate ปะ
그러게요.
여기도
อ่าไม่ใช่ริว skill สองครับริว skill สองคือลดเกราะ หกสิบเปอร์เซ็นต์
내가
맞냐?
skill สองลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วไอ้นี่
얼만큼 딜이 들어?
แม่ง ulti เดียวตายวะเฮียโอ้โห ของมึงต้องตึงขนาดไหนว่าลิส ulti เดียวตายเลยก็คือ อ่าชาลอต buff พลังเวทใช่ไหม นะครับริวลดเกราะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อ่าเจเมโลน่าเหมือนจะแบบโจมตี skill ประสานปะ แล้วก็ทำให้อีกฝ่ายแบบเหมือนติดติดไฟเผาหรืออะไรแม่งทีเดียวตายเลยวะเฮีย แม่งทีมเขียวครับโกงจัดเลยทีมเขียวทีมนี้ว่ะเฮ้ย โอ้โห ทีมเขียวกูแบบ what the fuck Holy shit ดอกเดียวตุย แม่งเอ้ยเทิร์น โหดเกินนะครับอ่ะทีมนี้ ทีมเดิมปะ อ่ะก็คือทีมนี้เป็นทีมเดิมเมื่อกี้เลยนะครับอ่ะ อ่าตัวของลิสใช่ไหมอ่าชาร์ลอตซีซั่นหกเจเมโลนาแล้วก็ลิวอีฝ่ายเป็นทีมของเฟอร์โกเลียนนะครับอ่าพี่ของโนเอลอ่าวันทอสแล้วก็ตัวของชาร์ลอตซีซั่นหกนะครับ โอ้โหทีเดียวแตกเลยเหรอวะ
각입니까?
เนี่ยเนี่ยสังเกตติด debuff เยอะมากครับ อีฝ่ายติด debuff เยอะอ่ะติด debuff ได้รับ damage เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ติด debuff ลดเกราะติด debuff ลดอ่าอันนี้คือเป็น skill debuff ลดเกราะแล้วก็อ่า debuff ได้รับ damage เพิ่มขึ้น อ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่มันมีสอง stack เลยนะ เชี่ยดูดิเนี่ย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  หุยไอ้เชี่ยทีมนี้น่าเล่นว่ะแม่งตูมเดียวตายเลย เนี่ยไอเนี่ย ตัวกลับมาใหม่ครับ
그니까요. 좀 간지나.
ติดไฟเผา
되게 괜찮았어요.
우리 같이 아 쇼츠 각입니까?
ริวไอ้ทำไมริวมันทำไมริวมันทำให้
좀 간지나.
ทำให้ตัวชาลอตติด ติดสถานะได้รับ
우리 같이
damage เพิ่มขึ้นสอง stack เลยวะ อันเนี้ยได้รับ damage เพิ่มขึ้นสอง stack เลยครับ ไม่แน่ใจว่าเป็น skill ของเจเมโลนาหรือเปล่าที่ skill ผสานไปแต่แบบติดได้รับ damage เพิ่มขึ้นสองอัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกจอกกออีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ บุ้ม ตุยไอ้เหี้ยแตกเลย
아,
โอ้โหฮาคิราชันจัดเลยครับทีมที่กูให้ทีมที่เก่งที่สุดเลยตอนเนี้ย <laughs> ทีมที่เก่งที่สุดที่ผมดูมาเลยตอนเนี้ยไอ้เหี้ยทีมเนี้ยคือมันสัตว์โอ้โหแรงเกินอะ เฮ้ยถามจริง อ่ะ อันนี้นะครับเป็นทีมอ่าตัวของโนเอลนะครับอ่าล่างชุดว่ายน้ำอ่า ตัวของแบ็กแอสตาราชินีแม่มดแล้วก็ยูโน่ร่างรุ่งอรุณนะครับแล้วก็เจอกับทีมอ่าตัวของเฟอร์โกเลียนพี่โนเอลนะฮะแล้วก็ตัวของอ่ายูโน่รุ่งอรุณแล้วก็ชาร์ลอตซีซั่นหกซึ่งทีมเนี้ยชนะ ทีมนี้ชนะทีมแบล็กแอสตาแต่อย่างที่บอกคือถ้ามันเปลี่ยนโนเอลเป็นตัว อ่าชามี่ผมว่าชามี่น่าจะชนะได้ทีมนี้ชนะนะทีมข้างบนชนะนะครับดูแล้ว
날개로 서
อ่าก็คือทีมนี้ชนะ
아, 어, 같이
นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูอีก อ่าทีมนี้เป็นอุ้ยจูเลียสจูเลียสเพียวๆนะครับจูเลียส อ่าชามี่อ่าชุดว่ายน้ำ อ่าตัวของโลตัสแล้วก็ตัวของอ่าชาร์ลอตล่างซีซั่นสี่นะหรือว่าอ่ากาลิน่าเป็นซีซั่นสามล่างล่างชุดอาจารย์แล้วก็เจอกับชาร์ลอตซีซั่นหกเจอกับหัวหน้าหน่วยชลาอ่าวานเพชฌฆาตแล้วก็ไอตัวพี่โนเอลเนาะนะฮะแล้วก็เฟอร์โกเลียนนะครับทีมนี้ใครชนะวะผมไม่ได้ดูนะ
오, 잘 기억하시네요.
เอาทีมนี้ชนะว่ะ ทีมนี้ชนะว่ะเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
형입니다.
풀 덱을 즐
อ่าแสดงว่าหมดแปดทีมสุดท้ายพอดีนะอันนี้คิดว่า อ่าเหลือทีมนี้อยู่ อันนี้เป็นทีมที่ Black Asta ราชินีแม่มดอ่าตัวของชามี่นะฮาโลวีนแล้วก็ตัวของยูโน่ล่างลุ่งอรุณนะครับเจอกับ Black Asta เจอกับชาร์ลอตซีซั่นหกเจอกับจูเลียตแล้วก็เจอกับวิลเลียมนะ ใครชนะ
어? 턴을 만들어낼 수 있.
อ่ะตี้นี้ชนะ อ่าตี้นี้ชนะนะครับตี้ Black Asta จูเลียตชนะนะก็คือเล่นเพราะว่าอะไรทีมนี้แหละเอามาแก้ Black Asta ที่เป็นตัวของเจอ่าตัวของราชินีแม่มดเพราะว่าตัวของวิลเลียมแล้วก็ตัวของชาร์ลอตเนี่ยมันมี skill ที่ทำให้เราได้รับ damage น้อยลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ กับ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มันทับซ้อนกันได้ Black Asta เลือดเหลือต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แม่งก็ตีพวกนี้เข้าดอกละร้อยมันเป็นทีมแก้ทางนะครับมาเราเปลี่ยนอย่างที่บอกเปลี่ยนตัว Black Asta เป็นตัวอื่นก็ได้นะนะแต่ว่าใช้ Black Asta ก็ดีนะครับเนี่ย เอามาแก้กัน นะอ่าทีมนี้นะครับ Black Asta ราชินีแม่มดนะอ่าชามี่ร่างฮาโลวีนแล้วก็ เจอกับตัวของอ่าทีมเดียวกันอะตีกันนะครับไอตัวยูโน่ล่างลูกอรุณสีทองคือทีมเจอกันทีมเดียวกันเจอกันไม่รู้ว่าใครชนะนะอ่าก็คือทีมฝั่งตรงข้ามชนะนะทีมนี้ชนะ อ่าประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นปัจจุบันอันนี้คือตี้ที่ดีที่สุดในเกมเลยเพราะว่าเป็นการแข่งขันอย่างจริงจังเลยนะเป็นการแข่งขันของเซิร์ฟเกาหลีคัดหาอันดับหนึ่งนะ เพื่อให้ได้ หนึ่งหมื่น เพชรมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันชิงแชมป์เอา หนึ่งหมื่น เพชรอะนะครับเหมือนเขาอ่านี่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 เมื่อกี้เห็นอยู่ชิงแชมป์เอา หนึ่งหมื่น เพชรนะ ไหนว่าเมื่อกี้ ชิงแชมป์เอา หนึ่งหมื่น เพชร คือมันเป็นรางวัลที่แบบว่าที่หนึ่งจะได้รับนะครับ หนึ่งหมื่น เพชรแล้วก็ลองลงมาอันดับรองลงมาอันดับรองลงมาเรื่อยๆนะอ่านี่เดี๋ยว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 อยู่ไหนอ่ะ อ่านี่นะที่หนึ่งจะได้ของประมาณนี้ที่สองประมาณนี้ที่สามถึงที่แปดได้ของประมาณนี้ อ่าหลักๆคือจะเป็นประมาณนี้นะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่าตี้ที่หนึ่งเนี่ยคือตี้นี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ผมมองว่าไม่มีตี้ไหนสู้ตี้นี้ได้ป่ะ <laughs> ตี้เฮียเนี่ยคือแรงจัดเลยอ่ะตี้แบบไอตัว ตี้เนี่ยเออแม่งไร้สาระจัดเลยผมว่าแม่งตี้อ่าเนี่ยไอเฮียตี้เนี้ยเลอะเทอะจัดตูมเดียวแบบหายว่า what the fuck holy shit โอ้โหฮาคิราชันจัดผมให้ตีเนี้ยที่หนึ่งเลยนะหลักๆคือจะประมาณนี้เลยกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับสวัสดีครับ